โอ้ยบักตี บักตีคือได้ไหมล่ะบักตี เป็นอะไรเนาะรถ น้องนุ่นของเรา อู้กลิ่นน้ำมัน
ไปเร็วๆไปซื้อของ นี่แม่ยี่พอมึงนั่นว่าตัว ลูกไปนอนจะยืนห้องแง่งไร เดี๋ยวนายศาสตร์อีหลีเป็นจังไดเป็นจังไดเป็นจังไดล่ะเป็นจังไดล่ะ
เอาไปไหนสวัสดีครับ
โอ้ย
เป็นยังไง
บอกก่อยจ้างมา
ผมยังไม่ได้ตายดิ
เห็นบ่
เป็นยัง
ก่อยจ้างมา
เออทำให้ดีนะพี่น้องประชาชนนะครับพี่น้อง พี่น้องประชาชนทำอะไรกันอ่ะ ฮะ ทำอะไร
เฮ็ดรถแนวไหนเจ้าเฮ็ดรถแนวไหน
เขาให้ไปทำสีไปทำอะไรของเขา
คุณแหละจูนมาพังเลยอ่ะ
มันไม่เกี่ยวหรอก
มันเกี่ยวกับหยัง มันเกี่ยวกับหยัง
ไม่เกี่ยวอะไรกับคนจูนเกี่ยวกับคนขับ
น็อตคาดีเนี่ย
เออนอนไหนขาด
นี่
ให้หมุน
ออกก็ไม่ได้เข้าก็ไม่ได้
เอามีจะได้นอกออก
ตนกทำไมขี้เหร่เธอปะ
ให้ว่าพวกเขาง่าย พวกเขาลอกก็เจ้าอยู่ดอก
เฮ้ย ดูอ่ะขนหมอยแกเต็มเลยเนี่ย
อันนี้ข้างบนนะอันนี้ข้างบนนะนะอันนี้ข้างบนนะข้างล่างอาจจะขนาดไหนพี่เหี่ยว
โอ้ยเขากลับได้อยู่กล้องนั่นน่ะนุ่น
ดูนะ มากับไผ่
อะไรเนี่ยอะไร
มากับไผ่นี่
นี่อะไร
มากับไผ่นี่ มากับไผ่นี่
เอ้า หันมาผู้เดียวก็เห็นผู้เดียวตัวเนาะ
ปฏิเสธไผ่ไปรถบ่
บอ เดือดร้อนประชาชนจริงๆเลย เขาให้ไปทำสีรถแล้วมาทำอะไรเทอร์โบอะไรนี่
ไอ้ ไอ้สีมันว่าอัน ไม่ใช่เวิร์ดมัน
เป็นยังปตีมึงเป็นยัง
เมียหลวงเมียหลาย
เมียน้อย เมียหลวง
อ่า
เมียหลาย จักบูมันไปใส่เบิด เหลือแต่เจ๊จ๋าเออแก้ว
มันจะเปื้อนน้ำมัน
เฮ้ย
แตกช่างเอียวแตก ช่างเอียวอะทำโทรศัพท์
เอฟ ซี หัวแตก เอฟ ซี หัวแตกเลยเมื่อกี้
โอ้ย ฮะสายต่อ
แต่มันแตกไหม อันนี้แตกรอยเก่าอันนี้ก็เก่า
พูดฟิล์มไม่ได้มาตรฐานคิดได้มือเดียวกันเลย
จะเป่าทำไมมันหน่วงหู นี่ชุดตั้งแต่เมื่อวานเนอะ ไอ้ เน็กไปเอาแผ่นนั้นมาไปเดี๋ยวพี่จะตัดตัวนี้ออก อุดเลย นก
เดี๋ยวนุ้ย
เนี่ยถอดออกเลยถอดมาเดี๋ยวพี่ตัดอุดแล้วตัวนี้ อุดยัง
อ๋อมีนอน คันได้อยู่นี่
ไหน
นี่ไหม
นี่คออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าก็เข้าไม่ได้
เอาแก๊สรนแล้วก็เอาน้ำใส่ จริงๆ เอาแก๊สรนเอาแก๊สรนตัวนี้ก่อน ให้มันในเนี้ย แล้วก็ให้มันออกมาทั้งหมดเลย
ก็ให้มันออกทั้งหมดนี่แหละมัน มันมาแล้วเนี่ย
แล้วไม่ขันล่ะถ้ามันขาดก็ให้มันขาดไป
ทำยังไงมันไกลเทอร์โบ
โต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 ทำเธอซีรถเกียร์รุย อ่างมันอยู่เจง
การแบบไหน
ฮะ
การแบบไหน
ขันออกขาดเลยไง
การเองเองเองเนี่ย
อืม ขันเอกเอกเอก นี่มันเป็นอะไรเนี่ยฮะ
นะ
เป็นอะไร
ไอ้นี่แหละมันขาด
แล้วถอดเทอร์โบทำไมจ๊ะ
มันจะฝุ่นไม่บึบ
นี่นะกรงนี้นะ
นู่นเป็นอินเตอร์ถอดเจอลางเลย
นี่ครับ น้องเป็นคนขับ พี่ก็มีหน้าที่ซ่อมนี่แหละครับเขาเรียกครอบครัวแบบ ไม่ลังเอียง
เอาพี่ซ่อมเลยเดี๋ยวผมถ่ายให้
ไม่ต้องร้องไห้หรอกจะร้องไห้ทำไม
ก็พี่เป็นคนทำพังเนาะ
เฮ้ยจะร้องไห้ทำไม ไม่ต้องร้องหรอกเรื่องนั้นไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ยังไงเราก็มีข้าวกิน
ว่าอะไรมีบอลเรียกผม
โอ้ อาเปรอัน เป่าทางนู้นมันก็ไปโดนบ้านเขา เอ็งยกไปไกลๆดินนท์
เป่าตรงไหนก่อน
เอ็งหุ่นมอไซค์เองนี่ เฮ้ย ไปนู่นดิเอ็งยกสายลมมานู่นเนี่ยนนท์นู่น โอ้โห
เฮ้ยมันไม่ได้มันก็ล้างนะตัว
ดูน้องดูน้องเคย
สงสารรถพ่วงเลย
ด่วน ด่วน โอ้ เห็นแต่มันอย่างนี้มันก็ทำงานอยู่เด้อ โอ้
รถคู่ใจเด้อ
ยับเลย ข้างในได้ได้นี่ไหมนก
ล้างแล้วล้างน้ำมันล้างอะไรแล้ว
ได้เอาเป็ดไหมนน ใส่เป็ดไหมใส่เป็ดเลยไปซื้อเป็ดมาไป
ไหนเป็นไหนข้างในนะ
นี่ข้างนอกนี่แหละ
เป็ดอะไร
ทำไมมันจะดีวะ
เอาไปซื้อมาว่ะเดี๋ยวพี่จะทำให้ดู เป็ดที่เขาล้างห้องน้ำน่ะมีไหม
ใส่ทำไม
ไม่มันสะอาดเลยดิออกมาหมดเลย
เดี๋ยว
ไม่จริงๆอย่าเพิ่งเป่าพอก่อน
เอาให้มันหมดเหรอ
เป่าเดี๋ยวก็โดนบ้านยาโบอีกโดนยาโบด่าอีก แทนที่จะเองจะเป่าจากทางนู้นออกมาแล้วก็
มันก็เข้าไปคืนเลยโน่น
มันก็เข้าไปคืนด้วยนั่น มารื้อเทอร์โบแล้วครับ จะต้อง ดูใช่ว่า
มีอยู่ล้างห้องน้ำเนาะนี่ไงนี่ก่อนเพียบไปใส่ตรงนู้นอีกปะ
ตรงนี้แหละ
มันไม่มีสายยาง
ไปหลังบ้านไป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  โอ้ มันหอน
อ๋อมันหอนยังแบบนี้
นก ตีแป้นตัวนี้ใหม่เลย มีข้องอมาอยู่นี่
ไม่มี
ไม่มีก็ทำไม่ได้
หอนไหมเบิ้งหอนไหมเบิ้ง
บอบอบอ เทยัง
ไปแล้ว
หมดแล้วบ่นั่น ฮะ บอดูรองเท้า เอ็งเรียกหวัดดีหรือเรียกหาเรื่องไอ้วุ้นฮะ เฮ้ย
ช้างเอาขาเข้าไปทำไม
เฮ้ย
มาให้ยองแม่ว่าได้ยองโน้นแล้วมาเร็ว มาให้อนอนนอนแน่เย้ มาให้อนอนนอนแน่
เอากัดกัด
เลือ มาให้อนอนนอนแน่มาให้
เอียงอีเอียงนอนนอน
อนอนนอนนอน
เอียงนอนนอนเฮ้ยมาจับกระดอกเขาได้ไงนี่หมอนี่แหม กลัวเจ้าของขึ้นมาจับ
พี่เอ๋จะเสียงดังแม่ไม่อยู่
ไปไหน
มันไม่มันไม่ร้องหรอก
ที่นอนนี่ใช่ไหม
ไอ้นุ่นไปไหน
เออไม่นอนหรอก
โอ้ทำไมอ่ะ
ไม่นอนนี่ที่
นุ่นไปไหน
เข้าพี่ทุกทีเลย
ไหน
แค่มาต้องไปเคลียร์สีพี่
นี่อะไร
นอนนี่อ่ะช่างเอวก็นอนนี่อ่ะ
ใครบอก พี่ไม่นอนหรอกพี่ไม่มีที่นอน
เอาเต็นท์มาด้วยดิพี่เอียวนอนที่ห้องนี้
บอบอ
ห้องนี้ห้องประจำ
เออทำรถก่อนดีกว่า โอ้ยแต่ละคนเนาะ หัดซื้อรองเท้าให้ผัวใส่หน่อยขาดหมดแล้ว
สองรอบแล้วอะยังเก็บมาใส่
รองเท้านะ
<laughs> ทิ้งแต่ขยะสองรอบแล้ว โอ้ สวยครับคันนี้สวย <laughs> สวย สวย แก้วพี่น้องแก้ว สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ดีกว่าไม่พูดมากเจ็บคอเดี๋ยวโดน
โอ้
เอ่อ
เริ่มเตะน็อตไปมาหายหมดแล้วมั้ง
มาม่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
เย็บนี้